สวัสดีครับ สวัสดีครับ สมาชิกทุกๆท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอลาว VIP นะครับลาว VIP ของวันที่ 10 นะครับ เดือนสิงหาคม 2565 นะครับสำหรับลาว VIP ฉายาเขาก็คือลาวรอบดึกนะครับ 3 ทุ่มครึ่งนะครับ ของทุกวันทุกวันเลยนะครับ ความจริงมัน 3 ทุ่ม 29 นาทีแหละประมาณนี้ มันอาจารย์ยังไม่เคยดูมันเฉลยผลเลยมันมากี่ทุ่มกันเนี่ย <coughs> หมายถึงว่ามันเริ่มมา3 ทุ่มครึ่งหรือว่า 3 ทุ่มครึ่งรู้ผลแล้วก็ไม่รู้ยังไม่เคยดูสักทีเลยประมาณนี้นะครับ เมื่อวานนี้ออก 52195 นะครับ เข้า 21 นะ รู้สึกว่าเด้งด้วยนะ 1 กับ 2 นะเห็นไหมต้องรูดเท่านั้นนะครับ ถึงจะได้เนาะถ้าเกิด จับคู่นี่มันต้องจับคู่กันเองอีก รู้สึกว่าจะให้1 2 3นี่แหละ มันมา2 1 2ประมาณนี้ ครับ ควรจะรูดนะครับ รูดดีกว่านะ ประมาณนี้ รูด <coughs> ขออภัยด้วย ใครทำกับข้าวมันเข้ามาในห้องเลย ผัดกะเพราหรือมั้งจาม3 ที 3 ทีแล้ว ครับก็มาว่ากันต่อเลยนะครับขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาชมทุกคลิปทุกคลิปเลย ขอให้ทุกท่านเฮงๆๆนะครับ เราก็มาทำรูปเล็กๆก่อนนะครับ ลาว VIP นะครับ789นะครับ เลขสูงนะ เน้นที่8กับ9นะครับ9อะไรคราวนี้91 92 93 94นะครับ91 19 92 29 93 39 94 49นะครับ8นะครับคราวนี้นะ18 81 28 82 38 83 48 84นะครับส่วน7คือตัวกันนะ <coughs> 71 17 72 27 73 37 74 47นะครับ กัน7ครับ รูดนะครับคราวนี้รูด8กับ9นะ รูดนะครับ ใครชอบตัวกันก็จัดไปนะครับเพราะตัวกันมันชอบมานะให้ระมัดระวังตรงนี้ด้วยนะครับขอขอบพระคุณทุกๆท่านนะครับขอให้ทุกท่านไม่เจ็บไม่จนนะครับ มั่นคง มั่งคั่งมั่งมีนะครับ ร่ำรวยรวยนะมีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือเลยนะครับอยากกินอะไรก็มีเงินซื้ออยากซื้ออะไรก็มี ท้องกินใส่นะครับแบบสบายท้องสบายท้องก็หมายความว่าสุขภาพดีนะครับไม่ใช่ว่ามีเงิน อยากกินอะไรก็กินไม่ได้เพราะว่าสุขภาพไม่ดีประมาณนี้นะครับอย่าให้เป็นอย่างนั้นนะครับ รักษาสุขภาพด้วยก็ขอขอบพระคุณนะครับ ขอให้โชคดีโชคดีได้เฮได้กินนะครับ 3 ทุ่มครึ่ง ส่วนมากจะยังไม่นอนกันหรอกแต่อาจารย์นอนแล้วอาจารย์อยู่ส่วนน้อยประมาณนี้นะครับ ครับ